ร่างกายประจำสัปดาห์ ซึ่งครั้งนี้ทางโรงพยาบาล ส่วนหนุ่มๆอย่างบอยต้าและตุ้ยขอเล่นฟุตบอลที่ริมสระน้ำ
ดาวซันโวอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ต้าก็เตะไม่ได้
ต้าเปลี่ยนไปเยอะเลย ต้ามีอะไรพัฒนาเยอะ
เรื่องร้องเพลงไม่ได้พัฒนาเลย อุ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อซาร่าซ้อมเสร็จ dance trainer ก็เริ่มวอร์มร่างกายกันก่อน
ไหล่ขวา สองข้าง หน้าหลัง
พอถึงเวลาเบรก ตุ้ยและบอยเลยเล่นขำๆหลอกน้องมิ้นกับซาร่าให้ตกใจ
ดีแล้วนะ โกถ้าฉัน
คิดก่อนว่า
ถ้าฉันโกหกขอให้ลิงฉันด้วนเลย จริงๆสาบาน
ถ้าฉันเล่นถ้าฉันแบบว่า ฉันอยากเต้นขึ้นมาถึงเวลาฉันซ้อมแบบ5 นาทีก็ได้แล้ว คิดว่า
สำเร็จครับสำเร็จโอ้ยรีบไปหน่อยต้องแบบระยะใกล้ขนาดไกล
โอ้ย ตกใจมากเลย
อ่ะฉันตกใจ ไม่คิดเลย พี่มินร้องไห้เลย
ฮะ
มินร้องไห้เลย
ขนาดระยะ ขนาดระยะ2 ชั่วโมงเลย ถ้าระยะเผาขน โอ้โห เจ้าคือชาวที่ชวนนะไม่ได้เลยติดลูกหลงไป
ส่วนครูปุ้มรับหน้าที่สอนในตุ้ยในห้อง Voice
ที่ทำให้เธอ มันยังน้อยไป เวลาที่เหลือโอ้ย เวลาที่เหลือ ทุกนาที เวลาที่เหลือ ทุกนาที
ทุกนาที
เวลาที่เหลือ ทุกนาที จากวันนี้จนวันสุดท้าย ฉันจะเฝ้าทำทุกทาง ทุ่มเทให้สุดหัวใจ
ตุ้ยเป็นลำดับต่อไปที่ออกมาตีความและร้องเพลงรักเธอสุดหัวใจ
เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลาไม่น้อยเหลือเกิน ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็นไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ
นะมันต้องเล่นใหญ่อะคือไม่ใช่เวอร์นะ แต่หมายถึงว่าเราจะต้องขยายจากฐานความจริงที่มี คือเมื่อกี้ถ้าตุ้ยทำเมื่อกี้ถือว่าเต็มกับ space ห้องเนี้ย วันจริงก็คือได้ความรู้สึกนี้แต่ขยายให้มากกว่าเดิมอีกประมาณ 20 เท่า เพราะคนมันจะเยอะกว่าเรามาก วงดนตรีจะใหญ่กว่า backing track ตรงนี้มาก space ที่จะเดินแล้วก็ทิศทางที่จะมองมันไกลไกลกว่าทันเดอร์โดมอีกมาก เพราะฉะนั้นเราต้องผลักออกมาอีกเยอะ เออ แต่ดีแล้วตอนนี้ไม่รันทดละแล้วเริ่มเห็นแล้วว่าหมายความว่าอะไร แต่ว่าตุ้ยเหมือนบอยอะเอาพลังงานตอนที่กำลังจะจบท่อนฮุกสุดท้าย ขึ้นไปตั้งแต่ต้นให้ได้